Go go ไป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 
Go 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 go
เย้
มาดิซัน
มาริซา
มาดิซัน
ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่กระเตงเลยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศทะเลสวยๆนะครับ จากบางตะบูน อุ้ยอากาศดี คน
เอาก็ได้นี่หว่าเดินได้สบายเลย
อากาศดีมาก อากาศดีมาก สบายมาก
เดี๋ยวพี่เขาเปิดไฟ
อุ้ยดูดิ
แสงวานิลาสกาย
แสงวานิลาสกายนะฮะ มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่นิดนึงนะฮะ
เองไม่เอาเลือดไปทาตอนตกได้ไหม ไม่ใช่ยิงกระปอมได้นะ เอาเลือดมาทา
ก็
ในกระติก
ค่ำคืนนี้จะสนุกสนานแค่ไหนก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะฮะก็ ที่เราตกกันได้เมื่อคืนนี้ <coughs> นี่ไซส์ประมาณนี้ นี่นะครับ เอาไปทอดครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะฮะตอนนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันในคลิปนี้นะครับแต่ก็สวัสดีก่อนนะครับก่อนอื่นเลย นะฮะ <coughs> สวัสดียามเช้าเวลา 9 โมงนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ทางการนะฮะของประเทศไทยนะฮะ 9 โมงเช้านะครับ แต่ว่า ให้ดูบรรยากาศฮะ <coughs> มันคือที่ไหนอะทุกคน มีเรือด้วย ที่สำคัญคือมีเรือ วันนี้ พวกเราจะออกไปนอนกลางทะเลกันนะครับ ทุกคนวันนี้นะ ไปนอนกระเตงตกปลากลางทะเลกันที่จังหวัดเพชรบุรี บางตะบูนนะครับผม พาไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆของบางตะบูนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ วันนี้เรามากัน 3 หนุ่มครับผม ทักทายหน่อยฮะ สวัสดีครับ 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 นี่ไตหมู นี่ไตหมูนะครับ นี่ที่เราจองเรือไว้ ครับผม แล้วอีกหนึ่งท่านครับ หนึ่งหนุ่มครับ เ Hi นะฮะ พร้อมไหมฮะวันนี้ ในการ
ง่วงมาก
ง่วงเหรอ
ง่วงมาก ใช่ไหม
ทำไมถึงง่วงครับ
นอนน้อย
นอนน้อยครับ
นอนคนเดียว
ทำไมนอนน้อยเมื่อคืนทำอะไรมาครับ
ไปเล่นเวท นั่งสมาธิแล้วก็เล่นโยคะมา
อ๋อ ออกกำลังกายเหรอฮะ
ออกกำลังกาย ไม่ฮาแต่
สุขภาพดีฮะสุขภาพดี
ได้ความรู้
สุขภาพดีนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ professional นะฮะคือ ขอสัมภาษณ์นะครับคุณคิดว่า วันนี้คุณจะ ได้สักกี่โลฮะ
ก็คิดว่า อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น่าจะกินปลากินปลาอย่างเดียว อาจจะเป็นเดือนก็ได้
โอ้โหก็คือเรือลำหนึ่งนี่ขนปลากลับมา
คุณกลับมา โอเค
ไม่น่าจะพอต้องใช้เรือสองลำนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับทุกคนแล้วก็ความสนุกสนานที่จะเจอกันใน ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูแล้วกันนะครับ
อาจจะไม่สนุก
เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับผม
นั่งเครียดกันทั้งวันก็ได้
ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมของอะไรมาบ้างนะครับให้ดูเนาะ นี่นะครับ เราเตรียมเก้าอี้แคมปิ้งมานะครับแล้วก็เสบียง นี่เป็นเสบียงนะฮะแล้วก็ มี น้ำดื่ม นี่มีเบ็ดนะครับมีอุปกรณ์ เครื่องนอนนะครับแล้วก็ เป็นเซตเซตเซตเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> แล้วก็ จะพาไป ชมเรือแล้วก็ หาไตนะครับ เราได้ติดต่อกับไตชื่อไตหมูนะฮะ นี่นะครับ จะไปเซฮายทักทายกับไตหมูสักหน่อยสวัสดีครับ นี่
นี่ทราบคนกันลำที่ไป
เซฮายกับไตหมูหน่อยครับสวัสดีครับไตหมูครับนี่ติดต่อไตหมูมานะครับที่บางตะบูนนะฮะ
สวัสดีครับ
ไตหมูบอกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับขึ้นลม
คือลมเงียบดีครับพี่ป่าน่าจะดี ธรรมดาเช้าๆมานี่โอ้โหพี่ลมว่าวตูมเลยแล้ว วิ่งออกไปก็คลื่นใหญ่แล้วไม่ค่อยเหมาะ
เมื่อคืนวันนี้เงียบสงบ
เงียบนิ่งเลยพี่ใบไม้ไม่กระดิกเลย
โอ้นิ่งเลยโอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าคืนนี้เราจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ไตหมูเตรียมอุปกรณ์ให้เราก่อน ก่อนจะลงเรือลำนี้ไป ไกลไหมครับจากนี้ไปกี่นาทีสักประมาณกี่นาที
5 นาทีถึงแล้วครับพี่
อ๋อ5 นาทีถึงแล้วโอ้คือไม่ได้ไกลมาก
เพราะว่าทางนี้ ถ้าเป็นพี่ออกตรงสะพานตรงนั้นมันไกล สะพานยาววิ่ง นี่ออกคลองไป หน่อยเดียวแล้วก็ ถึงกระต๊อบแล้วพี่
อ๋อ
มันทางนี้มันใกล้ไปเยอะเลย
อ๋อก็คือออกริมคลองนี่ไปเลยนะ
ไอ้กระต๊อบนี่มีเยอะไหมพี่
ออกไปข้างนอกเยอะแต่ว่าทำกันที่บางตะบูนกับบ้านแหลมนี่
อ๋อ
5 6 6 7หลังมั้งพี่ มีผมไต่หลิวนี่ไต่หลิวนี่
อ๋อ
อ๋อไต่ริ้วอยู่นี่
ใช่ครับ
อ๋อผมก็ search หาแกอยู่เหมือนกันนะไต่ริ้ว
ไต่หลิว
ไต่ริ้ว
ไต่หลิวแล้วก็ผมแล้วก็ไต่หมึก ไต่วิชาไต่ปิชา
อ่า
แล้วก็ ไต่เชิด
อ่า
แล้วก็วิทูล
โอ
ค้รับมีแค่นี้ครับ
ครับ นี่ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับ
พี่เดี๋ยวเอาของลงเลยครับ
เอาลงเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวน้ำแข็งมาก็ไปได้เลย
โอเค เลย
พี่เดี๋ยวตั้งไว้ตรงไหนนะเดี๋ยวผมเอาน้ำมันแป๊บนึง
ได้ครับได้
เราขาดอะไร
เอาแล้วครับทุกคน นี่เรา ออกเรือแล้วนะฮะ
เอฟดู
นี่
เหมือนลุงแก่ๆมา อะไรวะมาทัศนศึกษา
มา ศึกษา
วัด ไอ้ ลุง ลุงวัยเกษียณ
อ้าว นี่นะครับ
มีเสาไฟด้วย
สวยว่ะ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ มากับ สายหมูนะครับ คิดว่า เรือลำหนึ่งจะตกปลา เราจะได้มากน้อยแค่ไหน
ซื้อในตลาดก็ได้มั้ง
เฮ้ย นี่คนตื่นเต้น โทรศัพท์หลุดมือ โทรศัพท์หลุดมือนะหายนะ
อ่า
ยังไงครับ
ยอดครับ
บรรยากาศดีไหมครับ โกโก้ไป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 
กอ
เย้
มาเลเซีย
ไต่หมูก็ออกมาไม่ไกลมากนะครับทุกคน5 นาทีก็ถึงกระเตงเลยนะครับ มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์ ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่กระเตงเลยนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศทะเลสวยๆนะครับ จากบางตะบูน
เราไล่ปลาเล่นบนหน้าน้ำได้กับน้องว่าไล่ตัวเมื่อวานนี้เห็นเลย
โอ้ย
จัดไปครับ
เรา
มาแล้วความหวังของเรา
เนี่ยทีแรกก็ไม่มีเบนโตมา
อ่า
เบนโตมีไหม
มี เบ็ดกระชากกันเหรอ
ที่ว่าผมไม่ได้ตัว ปลาห่างเรื่องพอมีปลาห่างเรื่อง
อ๋อผูกหลายๆตัวใช่ไหม
น้ำไม่เยอะอย่างเงี้ย
ลุ้นนะนี่ ลุ้นเก๋าถ่านดีกว่าเก๋าถ่าน
เฮ้ยเขาทานเลยเหรอ
อันนี้กระเตงเราใช่ไหม
เออ
เหี้ยแดกยกดีกว่าวะ
แต่ประมงก็หาปลานะ
เฮ้ยน้ำนิ่งว่ะ
เฮ้ยน้ำเป็นสีแล้วไม่มีเยอะมากเลยนะพี่ เต็มไปหมดเลยนะฮะกระเตงแบบว่าเป็นร้อยหลังนะทุกคน มีเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ
มาดิไว้สัตว์มาดิไว้สัตว์
นี้เราก็
ถึงแล้วครับ
จะถึงกระเตงของเราแล้วนะฮะ ใน ค่ำคืนนี้ที่เราจะ ได้
หลับพักนอน
นี่นะฮะ ให้ทุกคนดูว่าเรา ตัดจากโลกภายนอก <laughs> มารับด้วยนะครับพรุ่งนี้ ถ้าแม่มารับก็คือแบบ
อ๋อแต่เน็ตมีใช่ไหม
ตรงนี้เลย
อะไรครับ
เน็ตทูมีเนาะ
เน็ตนะครับ
ครับมี2 ขีด
ข้างนอกนี่สัญญาณดีกว่าข้างใน
วันนี้ดูลิเวอร์พูลพอดีเลย
นี่ถึงแล้วนะฮะ
ก็บอกแล้วไง ก็คลื่นเยอะไง ทะเลอยู่แล้ว
นี่
เนี่ยพี่เดี๋ยว
ถึงแล้วนะ
เนี่ยเห็ดโคนอ่ะน้ำนิ่งๆเนี่ย เห็ดโคนปลาเห็ดปลาทรายพี่รู้จักไหม
ปลาทรายปลาทราย
นี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เอาเบ็ดตัวเล็กเบอร์4เบอร์5เนี่ยหยอดข้างกระเตงเลยพอพี่อะไรน้ำนิ่งๆเนี่ย
เนี่ยหยอดตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาว่ะ
ไม่ต้องโยนไปไกลนะ
ไม่ต้องไกลแต่ถ้าปลา
ปลาเล็กเนี่ย
เล็กต้องโยนไกล
มันจะชอบอยู่ใต้กระเตงนะใช่ไหมปลา
พี่ขึ้นก่อนแล้ว
อยู่ขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย
เอาครับ
มาเด้อกระเตงเด้อ เยี่ยม
ขึ้นเรือ
ขอใส่ของมันมาหน่อยส่วนใหญ่เขาตีเป็นหน้าไหนหน้านี้ใช่ไหม
น้ำอย่างนี้มันตีได้ทุกหน้าเลย
เหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าน้ำลงต้องตีข้างล่างตามล่างตามข้างล่าง
นี่ ขึ้นมาถึงที่กระเตงแล้วนะ
พี่ ไปก่อนได้ผมพูดน้ำเต็มเลย
เฮ้ย พี่อูก็เอาเลาะมารับของหน่อย
เอาละไอ้เหี้ยลืมตัวเลย
เปิดเลยพี่
โอ้ย
ยอด
ลมเย็นมาก
โอ้
ดูถ้าหน้าหนาวนี่ต้องเอาแสลมลง
โอ้ อุ้ยอากาศดี คน
เอาก็ได้นี่หว่าเดินสบายเลย
อากาศดีมาก อากาศดีมากสบายมาก
เดี๋ยวพี่เขาเปิดไฟ
โอ้ยดูดิ โอ้
เอาทาน
โอ้
มีครับ
สุดยอดครับ เป็นกระเตง
แพ็คมา
กลาง <laughs> ทะเลนะ
เอาของลูกพี่ก่อนเร็ว
เยอะเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไป เอาของกันนะของขึ้นก่อนนะฮะ แต่มันไม่ไกลอ่ะ แป๊บเดียวถึงนี่ดีมากเลย ตายไหมล่ะ นี่ก็เป็นแสง ที่สวยงามมากๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ กระเตง ที่บางตะบูนนะครับเป็นแสงช่วงพระอาทิตย์กำลังตกนะครับเรามาตกปลากันอยู่กลางทะเลนะครับผม ซึ่ง บรรยากาศสุดยอดสวยงามมากๆเลยนะฮะ แสงสุดท้ายนะฮะกำลังจะ ลับผ่านไป ใน กลางวันวันนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับก็เป็น เบ็ดที่เรา กำลัง <coughs> ตกอยู่นะฮะเราได้ปลามา จำนวนหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ชมปลาของเรานะครับ นี่ก็จะมีบรรยากาศลงเรือนะฮะ นี่เป็น ปลาของเรานะฮะ ตัวใหญ่มากนะฮะ
เขาเรียกว่าแสงวานิลาสกาย
วานิลาสกาย
แสงอาทิตย์ยามเย็น
แสง
คุยอะไร
ยามเย็น ใช่เจ็บเท้ามากเลย
กินด้วย
ใช่
กินแล้วมั้ง
เป็น
เอาดิแกงหมู ของพี่กำลัง หมานว่ะ หรือว่าอยู่ที่คันเบ็ดวะ
นี่นะครับ คน เป็นแสง อะไรนะฮะ
แสงวานิลาสกาย
แสงวานิลาสกายนะฮะ มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่นิดนึงนะฮะ
เองไม่เอาเลือดไปทาตอนตกได้ไหม
ไม่ใช่ยิงกระปอมได้นะเอาเลือดมาทา
ก็ค่ำคืนนี้จะสนุกสนานแค่ไหนก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะฮะก็
หนังกระติก
ปลาเราได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับแต่บรรยากาศตอนนี้สุดยอดมากเลยนะทุกคน หาไม่ได้ครับในบรรยากาศแบบนี้นะฮะ หาเวลามาพักผ่อนได้นะครับใน ไม่ไกลไม่ไกลจากกทมนะครับ ขี่รถมาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะฮะ ติดต่อ ทางไต มาได้นะฮะทางเพ หรืออะไรต่างๆนะ มี
แนะนำของไตหมู
แนะนำไตหมูนะ แนะนำ มีหลายไตนะฮะมีไตเยอะมากเลย มี เนี่ยเป็นแต่ว่าที่เรามาคือไอ้ ไตหมูนะครับ ไตหมู นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ หาไม่ได้ครับทุกคน เอาจริงก็เพิ่งเห็นท้องฟ้าที่สวยงามแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะฮะ ทุกคนดูดิ ดู
ก็
โอ้สุดอะ คือพระอาทิตย์ลับฟ้าใกล้ลับฟ้าไปแล้วทุกคนดูดิ สุดยอดอะดูดิ
โอ้ เน็ต
วู้ฮู้ มีเรือลำน้อยอยู่ตรงนู้นนะฮะ
พี่ ปิดอันนี้ยัง ปิด ไวไฟอ่ะ เออปิด
สุดยอด
ไวไฟอ่ะ หรือยังไม่ปิด
ให้ดูบรรยากาศ
ปิดก่อนละ
โอ้โหเนี่ยทุกคนดูดิ ดูในกล้องดิ คือแบบสุดยอด สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ เราตื่นขึ้นมาจากเมื่อคืนนี้ ได้ตกปลากันไปก็ กินดีครับเมื่อคืนนะครับ ก็กินอยู่ช่วงหนึ่งเนาะช่วงหนึ่งนะครับก็ กินยันเกือบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าตื่นมาก็ นะฮะบรรยากาศดีนะครับ <coughs> น้ำมันจะขึ้นมาแล้วนะโอ้เมื่อคืนนี้น้ำลดลงไปแบบ ประมาณ6 เมตรนะฮะ 6-7 เมตรนะครับตอนนี้คือน้ำขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแบบปริ่มๆเลยนี่ นะมีปลาอะไรต่างๆ ก็ วันนี้จะ ลองตกปลาใน ช่วงเช้าสักนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตกไปแล้วช่วง6 โมงนะช่วง6 โมง พี่ชายเราได้มา2 ตัวนะเมื่อกี้ กินแป๊บหนึ่งแล้วก็น้ำขึ้นเลยครับทุกคนก็คือหายไปเลย นะครับก็ให้ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ ใน กระเตงตกปลากลางทะเลนะครับ นี่นะ สวยงามนะครับบรรยากาศนะ ถ้าใครจะมานั่งชิวๆก็คือสบายครับได้เลย ก็ มี <coughs> เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็น กุ้งนะครับเหยื่อกุ้งนะครับ หั่นเป็นท่อนแล้วก็เกี่ยวกับเบ็ดแล้วก็มีหนอนแดงนะครับ ที่ใช้แต่ว่าหนอนแดงก็ไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินครับ ส่วนมากจะกินกุ้งมากกว่านะครับ กินกุ้งครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาไปชมว่า ผลงานของเราเมื่อคืนนี้ มากน้อยแค่ไหนนะไปชมนะครับ นี่
นี่เลยนี่เลย
นี่เลย ว้าว อยู่ในนี้ครับทุกคน นี่ฮะ นี่ นี่ ส่วนมากเป็นปลากระบอก ไอ้ปลากระบอกแล้วก็ปลา
ปลาจวด
ปลาจวดนะครับปลาจวดนี่ฮะ ไซส์ประมาณ3 นิ้วนะครับ ไซส์3 นิ้ว ที่เราตกกันได้เมื่อคืนนี้ <coughs> นี่ไซส์ประมาณนี้ นี่นะครับ เอาไปทอดครับผม เอาไปทอดกินได้นะครับนี่ จะมี นี่ปลาจวดนะ ว่าก็จะมี เนี่ย
ปลาหนังไม่ได้เลย
ปลาใหญ่ปลาหนังแบบไม่นั่นเลยครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ได้
ปลาจวดไซส์ใหญ่ ตัวนี้ผมตกได้เมื่อคืนนะ นี่ ไซส์ใหญ่3 นิ้วนะครับ นี่เป็นปลากระบอกนะ ปลากระบอก แต่จริงๆได้เยอะกว่านี้แต่ว่าเมื่อคืนเราเอาไปทำต้มยำกินแล้วนะครับ หม้อหนึ่งนะครับ ทำกินไปแล้วหม้อหนึ่งนะครับประมาณ20กว่าตัวนะครับ ก็ได้มา ก็ประมาณ เกือบ50อยู่ครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปล่าต่อนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่า <coughs> เราจะ ได้ปลากัน มากน้อยแค่ไหน ไปครับ ชมครับผม
ตอนนี้กำลังออกไปตก ไกลขึ้นกว่าเดิมครับ
อันนี้เรายังไม่กลับครับเรายังจะอยู่อีก
เราจะไปอีกกระเตงหนึ่งนะครับ
โอ้โห กำลังจะไป
เรากำลังจะออกไปสู่ทะเลที่กว้างกว่าเดิมครับ
วันนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ หลังจากเราไปนอนทะเลกลางทะเลกันมาหนึ่งคืนครับผม
เฮ้ยเราต้องเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในการมาตกปลาที่กระเตงครับผม
สุดยอดครับ
เป็นไงครับ
บรรยากาศสุดยอด
บรรยากาศสุดยอด
ปลาก็กินโอเคอยู่ครับ
กินโอเค ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดอะ
อะไรครับอะไรหมดครับ
เหล้ามั่งบุหรี่มั่ง ปลาไม่กินเลยอะ
ปลาไม่กินเลยครับ นี่นะความรู้สึกก็ บรรยากาศดีครับทุกคนนะถ้าใครมีเวลาว่าง จากการทำงานก็ มาเที่ยวกันได้นะฮะ ติดต่อมาทางไตหมูนะฮะ ไตหมูบางตะบูนนะ search ได้เลยนะฮะมีทุกช่องทางนะครับ มากับ มากับไตหมู ฝากติดตามด้วยนะครับไตหมูบริการดีมากครับผม พระเอกมิวสิก
อันนี้ เป็น
อะไร
เป็นป่าโกงกาง
อ่า นี่ มีคนมาปลูกไว้ฮะหรือว่าขึ้นเอง
ส่วนใหญ่ จะขึ้นเองตามธรรมชาติแหละถ้าต้นโตขนาดนี้
อ่า พี่เป็นนักวิจัยมากี่ปีแล้วครับ นักวิจัย
ตั้งแต่พ.ศ. 2528
โอ้แสดงว่า ไม้พันธุ์ต่างๆอะไรต่างๆนี่คือรู้หมดเลยทุกอย่างใช่ไหม
ค่อนข้างจะ 80-90% ถ้าเป็นต้นไม้ในประเทศไทย
อ๋อ โอ้โห อย่าง ไอ้ต้นข้างหน้านี้คือต้นอะไรครับ
อันนี้คือต้นแสม
ต้นสมัยนะครับ
ที่เคยได้ยินไหมไอ้ลิงแสมลิงแสม
อ๋อ ครับ
มันชอบปีนเนี่ยต้นแสม
อ๋อต้นสมัย
เฮ้ย ลูกมันเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ลูกเป็นยังไง
ถ้าเกิดลูกยังไม่สุกนะลูกมันจะสีเขียวๆแบบเล็กๆกลมๆคล้ายๆลูก
อ่า
มะม่วงเบาอ่ะลูกเล็กๆประมาณนั้นน่ะ
อ่านี่คือต้นสมัยฮะ
ใช่
รสชาติมันยังไงเปรี้ยวเปรี้ยวหรืออะไรหวาน
อัน นี้ต้นโกงกลางนี่ต้นโกงกลาง
ตรงกลาง
ไม่แสมนี่เปรี้ยวหวานลูกแสม
กินไม่ได้
เออ
อ๋อกินไม่ได้แต่ลิงกินได้
เนี่ยลิงกินได้อันนี้ต้นเขาเรียกว่า ไอ้
ต้นอะไรฮะ
โกงกลาง
อ๋อต้นกองกลาง
ใช้ทำ ใช้ทำถ่านดีมาก
โอ้ อันนี้
เนี่ย
ข้อมูลจริงใช่ไหม
จริงเพราะว่าเนี่ย
แล้วที่ลอสแองเจลิสที่ไปมานี่
มันไปลอสแอนเจลิสได้ยังไงวะ กำลังคุยไม้โกงกลางอยู่ งง
ถึงแล้ว
Hae Haew Channel.